เสื้อ à la carte แขนสั้นรุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เนื้อผ้าจะเป็นชีฟองกึ่งซิลนะคะ ตัวเนื้อผ้าเขาจะมีการพิมพ์ดอกกุหลาบในตัวมาอยู่แล้ว เนื้อผ้าจะนุ่มลื่นทิ้งตัว แล้วก็ มาพร้อม detail งานปักนะคะ อันนี้เราปักขึ้นใหม่ทั้งหมดเลย สีงานปักก็จะขึ้นกับผ้าพื้นทุกสี สีแรกจะเป็นสีชมพูนะคะ แล้วก็อันที่สองจะเป็นสีฟ้าติดเขียวนิดๆ ส่วนอันนี้จะเป็นสีครีมส้มๆนะคะ ดีไซน์ตัวนี้จะเป็นการต่อวีคว่ำ ที่ใต้อกนะคะ ประมาณเอวบน เวลาใส่ก็จะดูเพรียวขึ้น เสริมด้วยคอวี เพิ่มความเพรียวอีกชั้นหนึ่ง คอวีอันนี้ก็แต่งเป็นเอาเชิงลูกไม้นะคะ มาต่อกัน ตัวนี้ไม่ต้องกลัวโป๊นะคะ จะอยู่เหนืออกอยู่แล้ว ส่วนแขนเป็นแขนสั้น ตัวนี้เราใส่สม็อกเข้าไปที่ช่วงขอบแขนนะคะ เวลาใส่ก็จะกระแทกต้นแขนแล้วก็จะดันเป็นทรง เนี่ยจะเป็นทรงถ่วงๆแบบนี้น่ารักมาก ที่บ่าก็จะมี รูดนะคะ เพิ่มความหวานแล้วก็หนุนผ้าตรงนี้นิดนึง ให้เวลาใส่แขนดูไม่เหี่ยวแล้วก็ดูเป็นทรง น่ารักมาก ด้านหลังก็โชว์ลายผ้านะคะ แบบเพลนๆ ชายเสื้อก็มีต่อลูกไม้เหมือนกัน ก็จะรับกับที่คอเสื้อเลย ตัวนี้มีตั้งแต่ไซส์ S จนถึง 3XL นะคะ มา 3 สี สีน่ารักทุกสีเลยค่ะ